วัดถ้ำโสดานะครับ นี่คือจำนวนพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวเยอะมาก พอดีผมมาในช่วงของฝนตกพอดีครับ น้ำก็ตกเยอะแรงมาก มีเที่ยวชมต่างๆเยอะครับ น้ำตกลงมาจากหน้าผา ที่น้ำตกถ้ำโสดา นี่คือแห่งที่สองของน้ำตกถ้ำโสดาครับ น้ำจะตกอย่างนี้เยอะมาก มีโอกาสมาเที่ยวกันครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันครับ นี่คือน้ำตกถ้ำโสดา อำเภอโพนทอง จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ มีสะพานเพื่อที่จะลงไปชมน้ำตกทางด้านล่าง แต่ว่าพอดี มันมีปัญหาว่าแฉะนิดนึง นี่คือถ้ำโสดาครับ มานมัสการพระศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ดูน้ำตก อันสวยงาม ดูภูมิทัศน์นิดนึงครับ มาจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธ ตกลงมาจากหน้าผาครับ พี่วิชัย มากับพี่วิชัยครับ
ถ้าไม่มานี่ไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะ
นี่คือน้ำตกถ้ำโสดาอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ